สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอามุกหลอกลวงของสแกมเมอร์อีกมุกหนึ่งมาคุยกับทุกคนนะคะ เผื่อคนที่ได้รับข้อความแบบนี้นะคะ คุณจะได้รู้ตัวว่าคุณกำลังคุยกับมิจฉาชีพอยู่นะคะ มุกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่แจ้งเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มชายรักชายนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้รูปถ่ายของฝรั่งนะ รูปหล่อกล้ามใหญ่นะคะ หล่อมากนะแต่ละคนนะคะรูปถ่ายที่ส่งเข้ามานะมีทั้งอาชีพทหารตำรวจนะหมอนะวิศวกรนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุยไปไม่เท่าไหร่ล่ะนะ ก็จะเสนอว่า ผมเนี่ยจะเป็น Sugar Daddy ให้คุณนะคะแล้วคุณเนี่ยยินดีจะรับข้อเสนอให้ผมโอนค่าเลี้ยงดูให้ไหมนะ ทุกคนลองคิดดูสิ ฝรั่งมันจะบ้าอะไรนะ ไม่เคยเจอหน้าเรานะและไม่ต้องการจะเจอเราด้วยนะแค่คุยกับเราออนไลน์ไม่กี่วันนะ หลังจากนั้นเนี่ยอยู่ดีๆนะฮะ แล้วเขาก็จะเสนอว่าผมจะโอนเงินมาเลี้ยงดูคุณ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะนะหลังจากนั้นนะคะ หน้าที่ของคุณคือช้อปปิ้งใช้ชีวิตหรูหราซื้อเสื้อซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรที่ตัวเองต้องการนะฮะ ฟังดูแล้วดีไหมคะ โอ้โหถ้าใครมาเสนอแบบนี้ในชีวิตจริงนะฮะถ้าเป็นเรื่องจริงก็ดีนะ แต่ปัญหามันคือพวกนี้นะคะ จะเป็นแค่มุกที่มิจฉาชีพออนไลน์เอามาหลอกทุกคนเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเอาตัวอย่างเก่าๆเนี่ยมาให้ดูนะคะ เคสนี้นะ จะอ้างตัวว่าเป็นทหารเยอรมันนะคะ เขาก็บอกว่า เริ่มแรกเนี่ยก็จะมาถามว่าคุณต้องการเซ็กส์แบบไหนนะคะหลังจากนั้น ก็เสนอว่า จะเป็น sugar daddy ให้คุณนะคะโดยเขาจะโอนค่าเลี้ยงดูมาให้นะคะ โดยทหารคนนี้เนี่ยก็จะบอกว่าถ้าคุณยอมเป็น sugar baby ของผมเนี่ย ผมก็จะโอนเงิน 4,000 ดอลลาร์ให้คุณนะคะเป็นค่าอาหารค่าที่ดูแลคุณดูแลครอบครัวของคุณประมาณนี้นะคะ อีกเคสหนึ่งก็เหมือนกันนะคะก็ทักเข้ามาบอกว่าจะโอนเงินให้ 5,000 ดอลลาร์เหมือนกันนะโดยเสนอว่าตัวเองเนี่ยจะเป็น sugar daddy ให้นะแต่ทีนี้คือถ้าเรามาดูนะคะ ทุกคนเนี่ยจะเห็นว่า มิจฉาชีพจะพยายามเร่งขอข้อมูลของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขที่บัญชีชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลนะคะ และให้คุณยืนยันตัวตนด้วยนะ ซึ่งอ่านแล้วคือหนึ่งเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลการโอนเงินเลยนะคะ เวลาใครจะโอนเงินให้เราเนี่ย ถ้าโอนมาจริงคือเงินจะเข้าบัญชีของคุณเลยนะ ไม่จำเป็นให้คุณต้องไปยืนยันตัวตนหรือไปทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะเงินอยู่กับธนาคารอยู่แล้ว ธนาคารแค่หักค่าธรรมเนียม จากยอดเงินที่โอนเข้า แค่นั้นก็จบนะ แต่ถ้าเกิดว่าเจอมิจฉาชีพล่ะ ขอทุกอย่าง เพราะว่าอะไร เพราะว่าพวกมันไม่มีข้อมูลของคุณไง เขาเลยต้องขอข้อมูลไปก่อนนะ จะบอกหลายๆคนเนี่ยที่มาถามอ่ะ ก็จะบอกว่าแอดมิน ผมก็สงสัยอยู่นะ ว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพ แต่ผมอยากจะลองดูว่าเขาจะโอนเงินให้ไหม อันนี้แหละนะ คือที่สแกมเมอร์เนี่ยเขาใช้หลอกล่อคุณ เพราะเขารู้ว่าคุณอยากจะได้นะ หรือถ้าเราพูดภาษาที่มันไม่เพราะก็คือความโลภอ่ะมันเกิดขึ้นแล้วไง คุณอยากจะได้อ่ะนะ เพราะว่าคิดว่าการให้ข้อมูลของตัวเองไปเนี่ย ยังไงก็ไม่เสียหาย ทำไมจะไม่เสียหายล่ะ คือพวกมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็คือพยายามเก็บข้อมูลทั้งหมดไง ส่วนเขาจะเอาไปใช้ทำอะไรน่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมาหลอกเราวันไหน หลอกมุกอะไรนะคะ ข้อมูลพวกนี้มีประโยชน์กับเขามากนะคะ และถ้าเกิดว่าเขาสามารถเจาะมือถือของคุณได้เนี่ย เขาก็สามารถโอนเงินดูดเงินจากบัญชีของคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุยกับใครแล้วนะ แล้วเจอแบบที่ว่ายังไม่เท่าไหร่ ยังไม่เจอตัวก็จะโอนเงินมาให้ แล้วยอดก็ไม่ใช่น้อยๆนะ 4,000 5,000 ดอลลาร์นะคะ สำหรับฝรั่งบางคนนะอันนั้นคือเงินเดือนทั้งเดือนของเขานะคะ อย่าไปคิดว่าเงิน 4,000 5,000 ดอลลาร์เนี่ย ใครๆก็โอนให้ได้แบบฟรีๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเจอหน้ากันนะโอเคค่ะ อันนี้ก็แจ้งเตือนไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเจอมุกที่เสนอว่าจะเป็น Sugar Daddy ให้เนี่ย ให้สันนิษฐานไว้เบื้องต้นว่านั่นเป็นมิจฉาชีพนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคือบล็อก อย่าให้พวกเขาติดต่อคุณได้ และอย่าให้ข้อมูลของคุณกับมิจฉาชีพนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย